โครงการนักพัฒนาสามประสานสร้างวัฒนธรรมปลูกผักสวนครัวทั่วกาญจน์ต้านภัยโควิด-19 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 นักพัฒนาสามประสานประจำตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี นักพัฒนาสามประสานส่งเสริมให้เกิดผลสำเร็จเป็นรูปธรรมภายในตำบล ในระยะเวลา 3 เดือน มิถุนายนถึงสิงหาคม 2564 ดังนี้ 1. สร้างความมั่นคงทางอาหาร ครัวเรือนในตำบลท่าขนุน มีการปลูกผักสวนครัวอย่างน้อยครัวเรือนละ 10 ชนิด เพื่อใช้ประกอบอาหารในชีวิตประจำวัน เช่น ต้นหอม ดีปลี กะเพรา ใบโหระพา มะละกอ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด นอกจากนั้นยังมีการปลูกพืชสมุนไพร เช่น ฟ้าทะลายโจร กระชาย ไว้ใช้ในครัวเรือนเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร นอกจากนี้ยังปลูกไม้ผล เช่น ทุเรียน เงาะ ขนุน ไว้ในครัวเรือนอีกด้วย มีการเลี้ยงสัตว์ที่เป็นอาหารของครัวเรือน เช่น ไก่ ปลา หมู เพื่อนำมาประกอบเป็นอาหารสำหรับครัวเรือน ตามที่มีสภาพของพื้นที่แต่ละครัวเรือนจะทำได้ 2. สร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน มีการทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน ทำปุ๋ยหมัก น้ำหมักชีวภาพจากเศษอาหาร เพื่อปรับปรุงดินและเพิ่มผลผลิต ครัวเรือนในตำบลท่าขนุน มีการบริหารจัดการขยะ การคัดแยกขยะทุกครัวเรือน เมื่อมีขยะประเภทขวดพลาสติกจำนวนมาก จะมีรถมารับซื้อเป็นประจำ ขวดน้ำพลาสติกยังสามารถนำกลับมาใช้ใส่หน่อไม้ดองได้อีกด้วย มีการแปรรูปผลผลิตในบ้านเพื่อเป็นการถนอมอาหาร เพื่อยืดอายุการเก็บรักษาอาหาร และชะลอการเสื่อมเสียของอาหาร 3. สร้างแหล่งเรียนรู้ ส่งเสริมให้วัดปลังกาสีหมู่ที่ 3 ตำบลท่าขนุน เป็นแหล่งเรียนรู้ในการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยใช้พลังบวร บ้าน วัด ราชการในการขับเคลื่อน เพื่อให้วัดเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ แลกเปลี่ยนแบ่งปันระหว่างคนในชุมชน เกิดความรัก ความสามัคคี และพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน นอกจากนี้ยังมีโรงเรียนวัดปลังกาสีหมู่ที่ 3 ตำบลท่าขนุน เป็นแหล่งเรียนรู้ในการปลูกผักสวนครัว และยังมีโรงเพาะเห็ดนางฟ้า เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้แก่นักเรียนและบุคคลภายนอกอีกด้วย 4. สร้างชุมชนแห่งการแบ่งปัน มีการจัดตั้งศูนย์แบ่งปันเมล็ดพันธุ์และต้นกล้าเพื่อขยายเมล็ดพันธุ์ตำบลท่าขนุน ณ วัดปลังกาสี เพื่อเป็นการแบ่งปันเมล็ดพันธุ์ รวมถึงพืชผลแก่ประชาชนในตำบลท่าขนุน ได้ช่วยกันปลูก ช่วยกันสร้าง และพืชผลที่เติบโตก็จะกลายเป็นของทุกคน และขยายผลไปสู่ตำบลใกล้เคียงได้อีกด้วย ถนนปันสุขตำบลท่าขนุน ตั้งอยู่บริเวณทางเข้าหมู่บ้านองธิ หมู่ที่ 2 ตำบลท่าขนุน เป็นถนนแห่งการเรียนรู้ ทั้งสองข้างทางได้ปลูกผักสวนครัวไว้เพื่อเป็นแหล่งอาหารของชุมชน 5. สร้างนวัตกรรม ส่งเสริมให้มีการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากพืชผักประจำบ้าน การทำพริกแกง การทำน้ำพริก เกิดจากการนำพริก ตะไคร้ที่ปลูกไว้ภายในบ้าน ในครัวเรือน มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ ทั้งการทำพริกแกง น้ำพริกกากหมู 6. สร้างการรับรู้ นักพัฒนาสามประสานเป็นสมาชิก Facebook Fanpage ปลูกพืช ปลูกผัก ปลูกรักกับพช และประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆ ผ่านทางโซเชียลมีเดียอีกด้วย